สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้เจอกันอีกทีนะครับเป็น EK นะครับผมสภาพกิฟนะครับรถบ้านๆเลยนะครับ ก็เข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเพิ่งจัดเก็บนะครับเรียบร้อยนะครับผมพร้อมจำหน่ายนะครับรถสภาพ พร้อมใช้มากๆนะครับสภาพกิฟมากนะครับผมรถสวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูวันนี้ดูตอนกลางคืนหน่อยนะครับเพราะว่ากลางวันไม่มีเวลาเลยนะครับโอเคครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับผม สีเงาฉ่ำๆเลยนะครับ ล้อใหม่ๆนะครับผม ล้อสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังสวยมากนะครับผม กริบมากนะครับผมรถ ใครได้หารถไปใช้งานลองดูคันนี้ก่อนได้นะครับ ดูคันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ สปอตไลท์นะครับผม รถสวยนะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นรถ EK ปี 97 นะครับผม เครื่อง 1.5 นะครับผม รถสภาพกิฟนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเอกสารครบ ภาษี 65 นะครับผมรถบ้านแท้ๆนะครับช่วงล่างแน่นนะครับ เอกสารครบ เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับผม ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่มาดูตอนกลางคืนนะครับ ขออนุญาตนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ ไม่มีนะครับดันแน่นอนครับรถสภาพเราคัดทุกคันนะครับรถทุกคันคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ รถเครื่องเดินดีมากนะครับนุ่มๆเลยนะครับผม ไม่มีตำหนิเลยนะครับผม รถสวยจริงๆครับ คันนี้นะครับผมถ้าใครหาใช้งานไม่ผิดหวังครับเป็นรถออโต้นะครับ เกียร์เครื่องหายห่วงครับเดินทางไกลสบายๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับรถก็เป็นรถ EK นะครับ ปี 97 นะครับผมรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับได้ประมาณวันสองวันนะครับเพราะว่ากำลังเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้นะครับช่วงล่างดีนะครับเครื่องดีนะครับเดินทางไกลสบายภาษีเต็มนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถสภาพกิฟมากนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในสวยนะครับ ภายนอกสีสวย 95% ได้เลย มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ภายในนี่เบาะสวยๆเลยเบาะหนังนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม คันนี้เดินทางไกลหายห่วงนะครับ ไม่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นี่ครับ ก็คันนี้นะครับเปิดไว้แค่ 59,000นะครับผมใครสนใจก็ 0800733492 นะครับ เบอร์เดิมนะครับ โทรก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ทักมาถามนะครับได้เลยนะครับ หรือโทรมาก็ได้ครับ โอเคครับหรือยังไงก็ฝากติดตามช่องตี้ติ๊กรถมือ2ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยมากสภาพกริบ ครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ